สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
何か届いてるぞ。受け取った方がいいんじゃないか。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Todoroki แดงนะครับ ก็สำหรับ Todoroki ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีความสามารถใหม่นะครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือความสามารถ Frost Bite หรือว่าน้ำแข็งกัดนั่นเองครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เปิดได้ Todoroki ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่สามารถเคลียร์อีเวนต์ได้ง่ายมากๆครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ปั้นมาถึงระดับหนึ่งนะ ห้องยากสุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเคลียร์แบบครั้งเดียวได้ไม่ยากเลยครับ เหมือนบอสตัวนี้นะครับมันทำมาเพื่อให้ Todoroki ตัวนี้เนี่ยตบโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของบอสตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องจัดทีมตัวละครมีความสามารถประมาณไหนนะครับ ถึงจะเคลียร์ได้ง่ายนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับจะเป็นธาตุสีเขียวหรือว่าสาย INT นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีบอกนะ recommend ครับว่าเราควรใช้ตัวละครที่มีความสามารถ burning แล้วก็ defense down นะครับ จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์บอสได้ง่ายขึ้นนะครับ และความสามารถติดตัวของบอสนะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับ เขาจะโดน damage จากไฟไหม้แล้วก็เลือดออกเนี่ยลดลงนะครับ นอกจากนี้ทุกครั้งที่เราใช้ skill สร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ ความต้านทานของ burn หรือว่าไฟไหม้นะครับกับ Frostbite น้ำแข็งกัดเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เอาตัวละครที่มี debuff มานะครับ เราควรจะพยายามใช้ skill โจมตีบอสให้มากที่สุดนะ แล้วช่วงประมาณกลางเกมนะครับจนถึง late game เนี่ยเราจะสามารถใช้ debuff กับบอสตัวนี้ได้ง่ายมากๆเลยครับ นอกจากนี้บอสเนี่ยยังสามารถเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอสติดสถานะ burn หรือว่าไฟไหม้อยู่เนี่ยพลังป้องกันของเขาเนี่ยก็จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเลยบอกนะครับว่าตัวละครที่มีความสามารถ Defense Down นะครับแล้วก็ Burning เนี่ยเหมาะแก่การเอามาสู้ตัวนี้มากๆนะ และสำหรับ skill นะของบอสก็จะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Frostbite ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ burn นะครับทุกเป้าหมายนะ แต่เอาจริงสำหรับ Frostbite กับ Burn เนี่ยมันก็ไม่ได้เอฟเฟกกับเรามากขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ส่วนไม้ตายของบอสนะครับ นอกจากจะทำให้ศัตรูติด burn แล้วเนี่ยยังสามารถลดอัตราติดขีนะครับได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าไปโดนตัว damage เนี่ย damage เราอาจจะขาดได้นะ และถ้าเกิดบอสเข้าสู่โหมดทำลายล้างนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ความแรงของ skill ได้ครับ และเดี๋ยวเราก็มาดูหน่อยครับสำหรับ Todoroki ตัวนี้นะครับทำไมถึงเหมาะแก่การสู้บอสนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีทั้ง Burning แล้วก็ Frostbite นะครับ2อันเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดศัตรูติด Frostbite นะครับก่อนที่เราจะใช้ไม้ตายของ Todoroki แดงเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดเกราะเพิ่มไปอีก 25%ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดบอสติด Burning นะครับ skill เนี่ยจะแรงขึ้นอีก 35%ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ulti ใส่บอสนะครับ ก็อย่าลืมทำให้บอสติดสถานะด้วยนะ โอเค ก็หลังจากที่รู้ skill บอสคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมที่ผมจะใช้ลงในวันนี้ดีกว่าสำหรับทีมที่จะใช้นะครับ key หลักของผมเนี่ยก็จะเป็น Todoroki แดงนะครับกับ kirishima นะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวละครสีแดงนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เอาตัวละคร damage สูงสุดนะครับใส่ไปอีกตัวก็ได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนนะครับที่ควรจะยืมเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูติดสถานะ Burning ได้นะครับ ก็ตัวละครที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น Endeavor นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะสามารถติด burn ได้ง่ายนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มี Endeavor นะครับ ก็อาจจะไปใช้เป็น kirishima แทนก็ได้นะ เพราะว่า kirishima เนี่ยก็สามารถเพิ่มพลังให้ตัวละครสายสีแดงได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดทั้งทีมเราเป็นสายสีแดงทั้ง 3 ตัวแล้วเนี่ยบอกเลยว่า kirishima ผมว่าคุ้มค่านะ ถ้าจะใช้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่เล่น Todoroki สีแดงอยู่แล้วนะครับ อาจจะเลือก Todoroki ไปด้วยอีกตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะยังไงในทีมเราเนี่ยก็สามารถทำทั้ง burn ทั้ง Frostbite ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอเลือกเป็น Todoroki แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวทีมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน่อย เดี๋ยวผมเอาเป็น Todoroki ฟ้านะครับขึ้นมาแทนดีกว่า จะได้ทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ได้ง่ายขึ้นนะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับ
引き返すならまだ間に合うぞ。ここで動けなきゃ男じゃね
โอเคครับ มาก็ quest start นะครับสำหรับตอนแรกนะครับ ตีบอสตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนๆ พยายามตีด้วย skill action skill นะครับ ให้เยอะที่สุดนะ เพื่อที่บอสเนี่ยจะได้ลดต้านทาน Burning แล้วก็ Frostbite นะครับ ก็เดี๋ยวผม boost พลังโจมตีก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการระดมโจมตีไปเลยครับ โอเค นี่ครับ ตีไปเรื่อยๆนะ แรกๆเนี่ยไม่ติดอยู่แล้วครับ debuff โอเค ติดคีย์นะครับ มา ก็เดี๋ยวเราตีต่อเลยครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ของ kirishima ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไอบล็อกต่อนะครับ ตามด้วยโทโรกิไอซี่ Heat Wave เนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมใช้เป็น combo ปิดท้ายด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเอฟเฟกต์มันไม่ทำงานนะครับ โอเค ตรงนี้ต้องมีสมาธิด้วยนะ บอกเลยถ้าเกิดกดไม่ติดนะครับ มันทำให้เราเสีย turn ง่ายๆเลยนะ โอเค สวยครับ ยังไม่ติดนะครับ นี่ครับ แล้วก็การโจมตีปกตินะครับ ถ้าเคาน์เตอร์ของ kirishima เนี่ย สามารถลดต้านทานของบอสได้เหมือนกันนะ นี่ครับ มันเด้งบอกเลยนะว่าถูกลดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยบอสยังไม่ติด Frostbite นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ยืมเนี่ยผมก็ยังไม่ใช้นะ แต่ว่าของเราเองเนี่ยเดี๋ยวใช้ไปก่อนเลยครับ รอไม่ได้นะของเราต้องเก็บเกจครับ โอเค ไม่เป็นไรนะอันนี้ใช้ไปก่อนได้เลย หลังจากรอบนี้นะครับใช้ skill ครั้งต่อไปเนี่ยผมว่าบอสน่าจะติดแล้วนะครับสถานะ พอโดนโจมตีไปเยอะมากนะครับด้วย skill โอเคนี่ก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆครับ โอ้โหโดนลด cri rate นะโชคดีนะครับโดนสีฟ้านะ ไม่ใช่ตัว damage หลักเราอยู่แล้วก็มาครับ boost damage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดหรือเปล่านะครับ Frostbite รอบนี้ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้บอสติดแล้วนะ Frostbite ก็ตอนนี้เรา turn 7แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมใช้ ulti เพื่อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอสติดทั้ง Ignite นะครับแล้วก็ Frostbite แล้วด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ combo skill ก่อนนะครับ โอเคไม้ตายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้พร้อมกันได้นะไม่ต้องรีบเรียบร้อยครับโดนลด defense นะตอนนี้ โอเคตีไปเลยครับ โอเคติด Frostbite ต่อนะ Burning ด้วย ก็มาครับเดี๋ยวเราใช้ ulti ให้หมดเลยนะครับอันนี้ เผลอๆน่าจะปิดได้เลยนะผมว่า โอเคครับ 78,000 นะอันนี้คือเรา debuff อะไรครบเรียบร้อยนะครับโอ้โหติดคีย์ด้วยรับรองไม่รอด เรียบร้อยครับ 98,000 นะแรงสุดกลายเป็น kirishima นะครับ โอเคก็จบ one turn นะครับไม่ยากนะ ถ้าเกิดตัวครบเนี่ยก็ง่ายเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดใครตัวไม่ครบเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็น2 turn นะ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตัวละครที่ผมใช้หน่อยละกัน Todoroki แดงนะครับตอนนี้ผมก็ปลดเลเวล90นะครับแล้วก็ ability board เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า9นะส่วน Todoroki ฟ้านะครับก็ปลดเลเวล90เหมือนกันนะครับแต่ ability board ของ Todoroki ฟ้าของผมเนี่ยอยู่เพียงแค่หน้า8นะยังไม่ได้เริ่มปลดหน้า8นะครับของไม่พอนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ kirishima นะครับเลเวลปลดตันที่85นะครับส่วน ability board เนี่ยผมอัพไปค่อนข้างเยอะแล้วนะเพราะตัวนี้เนี่ยปั้นตั้งแต่ตอนเกมเปิดนะครับก็อยู่ที่หน้า9นะครับเกือบจะครบแล้วนะเหลืออีก4ช่องสุดท้ายครับ
賑やかだな。祭りか何かか。
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้ Todoroki แดงนะครับลองเอาไปเล่นบอสอีเวนต์กันดูนะครับถ้าเกิดเคลียร์อีเวนต์รอบเดียวได้เนี่ยเราก็จะประหยัดตั๋วรายวันได้อีกเยอะเลยนะครับตรงนี้หรือถ้าเกิดใครที่ปั้นยังไม่ตันมากนะครับก็อาจจะเคลียร์2รอบได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢にる幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。